สวัสดีค่ะ พบกับแพรนะคะ แพรแพรซิวค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองตัวนี้กันนะคะ เป็น แซด ยู เค ซุกเหรอ ซุก สุก ไม่มั้ง <laughs> ฉลากจีนขนาดนี้ไม่น่าจะยี่ห้อสุก อันนี้นะคะบอกว่าเป็นลิปเนื้อกำมะหยี่นะคะ ลิปน้องวัว นี่ตัวนี้จริงๆแล้วสามารถทาได้ทั้งแก้มและปากนะคะทุกคน แปรงมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกระปุกแบบนี้ น่ารักมาก คือแพคเกจจิ้งน่ารักมาก แล้วทุกคนอยากจะบอกว่าราคาซื้อมา ห้าสิบสี่ บาท ต้นทุนกระปุกเท่าไหร่ ต้นทุนของการแค่กระปุกกับแปรงกับกล่อง แล้วก็ยังมีการทำเนื้อคือขาย ห้าสิบสี่ บาท ได้กำไรอะไรคะเนี่ย มีเบอร์ สามศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้ที่จะเป็นออกแดงๆ สามสี่สอง หน้าตาออกชมพู อันนี้กระปุกหน้าตาออกส้ม แค่ขอลอง เอ่อ จากสีอ่อนไล่ไปสีเข้มแล้วกันเนาะ เพื่อการลบที่สะดวกเปิดเข้ามาเนื้อเขาจะเป็นเนื้อกำมะหยี่ แบบนี้ เดี๋ยวปาดให้ดู อืม เนื้อนุ่มนะ อันนี้ทาเสร็จแล้ว อันนี้รู้สึกว่ามีความแบบด้วยความที่มันเป็นเนื้อมูสอะแพรใช้แปรงจิกอะค่อนข้างที่จะยากคือ ใช้แปรงจิกเนื้อสีขึ้นมาแล้วเนี่ย พอทาทาทาไปเม้มปากหาย เม้มปากหาย คือมันเหมือนแบบต้องใช้นิ้วจกเนื้อสีมาแบบประมาณนึงอะแล้วก็ปัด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 ปาดด้วยความที่มันเป็นเนื้อมูสเนี่ย มันก็เลยจะมีความ เอ่อ finish คล้ายๆแป้ง เหมือนตอนเนี้ยที่ปากอะมีแป้งทาอยู่ ถ้าใครเคยเอาแป้งมาทาปากจะมีความรู้สึกจะเข้าใจดี พอปากมันโดนกันไปกันมานิดนึงอะอ่ะมันก็เหมือนแบบเบลอลง ก็เนื้อสีมันแบบเริ่มหลุดไป ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่แบบโดนกันนิดหน่อย มันก็เลยเหมือนกับว่าเนื้อสีมันเนี่ยจะไม่ได้แบบแน่นเอียด คือไม่ได้กบปากมิดตึบยังไงก็ยังเห็นทุกคนมันจะเป็น feel นั้น ความรู้สึกรู้สึกว่าสีสวย คือสีแบบเป็นโทนที่สวยสำหรับเบอร์นี้ สีปากอาจจะหลุดแต่เหลือแบบเหลือแบบเป็นสีปากธรรมชาติละเลื่อละเลื่อไว้อะไรเงี้ย ก็โอเคนะ แต่ว่าด้วยความที่ความมันเป็นเนื้อมูสถ้าใครปากแห้งมันอาจจะแบบนิดนึง แต่จับตรงแบบว่าไอตัวที่ปากแห้งนิดนึง เพราะด้วยความที่เขาเป็นเนื้อมูส คือเขาแห้ง เขาไม่มีความจุยซี่เลยทุกคน คือมันเป็นแห้งสนิท มันเป็นแบบเนื้อมูสที่เป็นแป้งเลยอ่ะ เออ มันก็เลยถ้าใครปากแห้งอ่ะจะแบบเห็นชัดนิดนึง อาจจะต้องบำรุงปากดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทาแก้มดีกว่าสำหรับสีนี้ อยากเห็นทาแก้ม แพรว่าทาแก้มน่าจะสวยกว่าทาปากนะ เนี่ย ทาแก้มสวยกว่า เอ้ย สวยด้วยทุกคนเนี่ย สีแบบ อุ้ยดูดิ อันนี้ในกล้องอ่ะไม่เท่าไหร่นะแต่ของจริงคือแบบ มันจะชัดกว่านี้ของจริงมันจะเหมือนแบบ เหมือนฉันโดนตบมาโดยธรรมชาติ <laughs> เฮ้ยน่ารักเป็นสีที่น่ารักมากเลย อ่ะทุกคนเนี่ยดูนะคะ ตรงเนื้อที่จกมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ได้ใช้คำว่าจก ปลาร้าบองมั้ง เอ่อ texture ที่มองด้วยตาเปล่า มีความรู้สึกเหมือน เอาปูนอะรู้จักปูนไหมปูนที่กินกับหมากอะเหมือนเอาปูนมาทา texture แห้งแบบปูนเลย แต่ละเอียดกว่า เม้มปากเข้าหากันไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าเม้มปากปั๊บ มันก็จะเบลอทันที ประมาณนี้ ขอใช้นิ้วดีกว่า ขอใช้นิ้วแล้วมันเหมือนแบบว่า เนื้อ ลิปอะ มันแทรกเข้าในร่องปากเราได้ดีกว่า ใดๆคือสีสวย สีสวยจริงๆ ดูดิ อันนี้คือทาแบบเต็มปากนะคะ จะฝ่อก็ได้จะแบบเกาหลีก็ได้อะเธอ สวย เกาหลีมาก คือมีความแบบญี่ปุ่นเกาหลี สีสวยอะ ดูแบบ ส้มกว่าเบอร์เมื่อกี้นะคะ เบอร์เมื่อกี้มันจะแบบออกแบบ จะมีความแบบว่าแดงอ่อนๆนะแดงเลือดแดงตกโดนตบอย่างที่แพรบอกเหมือนมันคนโดนตบแล้วอุ้ยหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นเบอร์สามศูนย์สองนะคะ ตัวนี้สีมันจะออกเป็นแบบแดงเชอรี่แพรรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าเวลาทาออกมาแล้ว finish อ่ะมันจะคล้ายๆกับชาติสมัยก่อนอ่ะทุกคนรู้จักไหมที่มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกระดาษเป็นลิปของผู้หญิงสมัยก่อนที่จะเอาไว้ทาที่จะเม้มปากด้วยกระดาษปึ๊บแล้วก็ติดเป็นสีแดงที่ เอ่อเนื้อสีน่ะแอบฝังไปอยู่ในปากนิดนึง คือแบบ ถ้า ถ้าเผลอทำแดงไปคือคือมีความเป็นตุดลิงสูงมากเห็นไหมตุดลิงเลยเรียบร้อยเกลี่ยแป๊บหนึ่ง มันมีความเป็นแดงใสแดงเข้มมันก็เลยแบบว่าสีมันจะชัดมากแพรรู้สึกว่าปริมาณอะแพรใช้ ปาดมาน้อยกว่าไอ้สองสีเมื่อกี้อีกนะแต่นี่คือแบบออกแดงมากมันจะมีความเป็นตุดลิงได้ง่ายมากนะคะทุกคนแก้มแดงเทรนด์คนจีนอะ feel นั้นอะถ้าทุกคนเคยเห็นคนจีนที่ชอบแบบทาแก้มแดงๆจะเป็นแบบแดงประมาณเนี้ยแดงนี้เลยแดง เฉดนี้เลย สวยนะ ถ้าใครชอบสีประมาณนี้ เออ แล้วแต่เลือกเลย แพรรู้สึกว่าทาแก้มอะสวยทั้งสามสีเลยด้วยเนื้อมันเนี่ยเหมาะที่จะทาเป็นแบบบนผิวแก้มผิวหน้าอย่างเงี้ยมากกว่าผิวปากนี้ อันนี้ก็จะมีความแบบออกส้มนิดนึงก็จะสวยได้ทุกสีผิวสีแทนก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะแบบมีความระเรื่อระเรื่อ อันนี้แต่เนี้ยสวยจริงแพรรู้สึกว่าทาแล้วสวยดูมีความแบบระเรื่อแบบธรรมชาติอะทุกคนตูดเด็กถูกมากราคาซื้อมา ห้าสิบสี่ บาท เดี๋ยวถ้าใครสนใจแพรจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แพรซื้อมาจาก Shopee นะคะสำหรับวันนี้แพรก็ไปก่อน อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจแพรซิลสไตล์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ทาที่ปากก็ลองเอาแป้งฝุ่นมาทาที่ปากดูจะเป็นแบบอารมณ์นั้นเลย จะอยู่ที่ปากเรา ถ้าใครไหวก็ไปต่อ ถ้าไม่ไหวก็เอามาทาแก้มทาตาซะ